สวัสดีครับ ยามเย็นๆวันนี้ก็มาปั่นคลายเส้น เล็กๆน้อยๆปั่นไม่ไกล พอให้รู้ว่าเส้นมันได้ขยับ ตะวันก็กำลังจะ รับขอบฟ้า ส่วนด้านหน้าก็เป็นภูเขาดอยมะแล ก็มาปั่นอยู่ใกล้ๆบ้านนะครับไม่ไกลหรอก ปั่นก็พอให้เส้นสายมันได้ขยับหน่อยนะ ถ้าเราไม่ได้ขยับมันก็ ตึงปวดนั่นปวดนี่ พอเราได้ขยับขามาบ้างนิดหน่อยก็ โอ้โหทางตรงนี้ไม่ดี ก็จะไม่ได้เทอย่างลาดยาว เป็นคอสะพาน คลองส่งน้ำชลประทานเขื่อนทดน้ำผาจุก นะ คนเข้ามาให้ อาหารสุนัข สวัสดีครับมาทุกวันเลยเนาะ ครับ เหลือไม่มากเท่าไหร่เลยเนาะ คล้ายเหลือไม่มากแล้ว อยู่ไหนครับเนี่ยผมเคยถามไปทีก็ลืม อยู่ไหนครับ บ้านอยู่ไหนครับ
โอ้อยู่นู่นอยู่ไกลอยู่ไกลจากนี่5-6 โล
เหรออ๋อ เอาอาหารมาให้สุนัขจรจัด อยู่ปักสิง มาให้อาหารถึงผาจุก มีจิตเมตตา กับสุนัข ที่เจ้าของทิ้งไว้ หลังจากก่อสร้างเขื่อนเสร็จ ก็ไปแต่ตัวไม่ได้เอาสุนัขกลับไปด้วย ก็เลยกลายเป็นสุนัขจรจัดอยู่แถวนี้ ยังดีมีผู้ใจบุญเอาอาหารมาให้ จากบ้านปักสิง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศ ยามเย็นๆตะวันกำลังจะ รับขอบฟ้า ที่เป็นธรรมชาติ ที่เกิดขึ้น ในแต่ละครั้งจะไม่เหมือนกัน ท้องฟ้าจะเปลี่ยนแปลงไปตาม กาลเวลา ตามสภาวะ ของอากาศ มืดครึ้ม โปร่งใส นี่ก็ตะวันกำลังจะใกล้ รับขอบฟ้า ที่ถนนเรียบคลอง เขื่อนผาจุก คลองส่งน้ำเส้นนี้ ก็จะไปถึงโน่นละ เขตติดต่อสุโขทัย ก็ไปไกลพอสมควร ใช้ผลประโยชน์จาก ลุ่มแม่น้ำน่าน ได้คุ้มค่า ในข้าวก็ยังไม่ได้เก็บเกี่ยว ที่เก็บเกี่ยวไปแล้วก็มี ตะวันกำลังโผล่จาก ก้อนเมฆ และกำลัง จะรับขอบฟ้า ความมืดก็จะมาเยือน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศ หลังจาก ดวงตะวัน รับขอบฟ้าไปแล้ว สิ่งที่เห็นบนท้องฟ้า ก็เป็นสีแดง ละเลือ ที่เกิดจากแสงอาทิตย์ที่สาดส่อง ขึ้นมา ยามดวงตะวันลับฟ้า เป็นธรรมชาติ ที่ไม่ได้ปรุงแต่ง และก็เกิดขึ้น ไม่เหมือนกันกับสภาพ บรรยากาศ ในแต่ละครั้ง เมื่อกี้ที่ผมเก็บภาพไว้มันก็ไปอีกบรรยากาศหนึ่ง พอตะวันลับขอบฟ้าแล้วก็ไปอีกบรรยากาศหนึ่ง เห็นไหมครับ เป็นความสุข ที่เราได้ออกมาปั่นจักรยาน แทนการอยู่บ้าน เราก็ได้มาเห็น ธรรมชาติ ที่สวยงาม มีก้อนเมฆ ดำทะมึนบ้าง บางส่วนก็ มีก้อนเมฆบางนิดเดียว เมื่อกี้ผมถ่ายเป็นธรรมชาติทางด้านตะวันตก ตอนนี้เป็นด้าน ตะวันออก หลังจาก แสงอาทิตย์ ลับขอบฟ้าไปแล้ว ความมืดกำลังจะมาเยือน แสงสีแดงอ่อนๆ เดี๋ยวก็จะค่อยๆหายไป เหลือแต่ความมืด เข้ามาบดบัง ความสุขเล็กๆน้อย ที่เราได้ในแต่ละวัน จากการออกมาปั่นจักรยาน